หล่อมาก
อยากส่งจูบแล้วหล่อแบบนี้บ้างเนาะ
เอาถูกไหมลองลองหน่อยพี่ซีลอง ใครใครใครแก่เดือนกว่าสามเจ็ด
ผมไม่รู้ว่าเจ็ดเกิดเดือนไหน แต่รู้ว่าสามสามเหมือนกันคุยกัน
เอาแค่นี้
แค่นี้ เปิดสามสามปิดสามสาม
เอ่อ อ่ะพี่ซีขอเข้าเรื่องนิดนึงเออ
เข้าเรื่องเลยเรื่องไหนดีฮะ
ก็คือภาพที่มันออกมา
ภาพที่มันออกมา
เออ สรุปมันยังไงคะ
ไม่มีอะไรจริงๆภาพผมรู้สึกว่ามันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันมากกว่าจริงๆผมก็มีเพื่อนหลายกลุ่มมากครับผมซึ่งภาพอะมุมมองความคิดคนมันก็มีหลายแบบเนาะเราก็เลยอยากจะออกมาพูดให้มันชัดเจนว่ามันคืออะไร
อืม
เราก็จะได้ตรงไปตรงมาชัดเจนครับผมทุกคนจะได้ไม่เข้าใจผิดหรือว่าไปตีโพยตีพายว่าเออเป็นนู่นเป็นแฟนหรือเปล่าคนคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็พูดตรงๆแล้วก็ มีคนแบบส่งมาเยอะมากแล้วก็คนอื่นก็ไปทักเพื่อนผมทักนู่นทักนี่ไปเยอะมากครับผมผมก็เลยอยากออกมาแบบไลฟ์บอกทุกคนว่าเออเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะมันคืออย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ซึ่งสถานะกับ เพื่อนคนนั้นก็คือ
น้องน้องลีดน้องลีด
อ๋อเป็นน้องที่
ใช่น้องเขาก็มีแฟนแล้วแล้วคุยกันแล้วด้วย
อ้าวแล้วพอแบบมันมีข่าวมีภาพได้คุยกับน้อง ได้คุยกับแฟน
คุยอะคุยทุกคุยทุกฝ่ายเลยฮะคนลงเขายังงงเลยว่าเป็นผมอะไรเงี้ยเออเขาก็มาขอโทษด้วยครับผมอะไรเงี้ย
เออ แล้วได้คุยกับแฟนเขาด้วยใช่ไหม
คุยกับน้องแล้วครับผมเหมือนน้องก็คุยกับแฟนอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรเขารู้จักแฟนเขาอยู่แล้วเหมือนกัน
แต่เหมือนแบบว่าพอมันมีข่าวไปมันก็มีคอมเมนต์ต่างๆ
ใช่จริงๆผมรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งธรรมเป็นเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมากการดูแลกันไม่ว่าเราไปเที่ยวสังสรรค์กันอะไรเงี้ยเราก็มีเพื่อนหลายประเทศอย่างที่คนทุกคนไปอ่ะก็ต้องดูแลกันซึ่งกันและกันมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับผมแล้วก็ ก็เหมือนเราแบบก็ต้องระวังในการแบบระวังตัวให้มากขึ้นนั่นแหละเออเพราะว่าภาพบางภาพมันอย่างที่บอกเนาะวิดีโอมันถ้าเห็นยาวมันจะเป็นอีกแบบนึงเห็นสั้นมันจะเป็นอีกอารมณ์นึงอะไรเงี้ยเออ
เพราะว่าคนก็จะตัดแค่เป็นแบบภาพนิ่งออกมาด้วย
ใช่แต่สุดท้ายเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเรา ก็ห้ามความคิดคนไม่ได้มันก็มีคนที่ชอบเราคนที่ไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยครับผมก็ นั่นแหละฮะก็อยากอย่างที่บอกก็อยากให้แชร์ไลฟ์ผมให้ทุกคนเข้าใจว่าเออความจริงมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
แต่ว่าคอมเมนต์บางคอมเมนต์มันก็รุนแรงมาก
อย่างที่บอกเราห้ามอะไรเขาไม่ได้อ่ะเออ มนุษย์อ่ะ
แต่เห็นมีมาตรการ
นะครับใช่ใช่ก็คุยกับค่ายคุยกับยอบอยู่เหมือนกันครับผมว่าสมมติว่าถ้ามันแบบเยอะเกินไปหรือว่ามันแบบล้ำเส้นเกินหรือว่าคุณแบบว่ามีการแบบทำเกินเบอร์เงี้ยเราก็มีการคุยครับว่าจะแจ้งความจริงๆก็มีแจ้งเป็นบางส่วนแล้ว
จากที่ช่วงที่ผ่านมานี่ก็คือค่อนข้างทำงานหนักแล้วก็มาเจอเรื่องหนักๆอีก
ทำงานหนักไหมก็หนักอยู่ฮะซ้อมคอนครับผมถ้าเจอเรื่องหนักหมายถึงว่ามันเหนื่อยกว่าเดิมบั่นทอนไหม
เออใช่เพราะว่าเหนื่อยกายแล้วต้องมาเหนื่อยใจอีก
จริงๆ จริงๆเราก็มนุษย์คนหนึ่งธรรมดาเนาะเราก็ถามว่ามันเจอเรื่องมันก็บั่นทอนมันเหนื่อยอยู่แล้วครับผมแต่เราก็ต้อง โฟกัสให้สุดๆเพราะว่าเราก็บริสุทธิ์ใจที่จะพูดเลยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรสิ่งที่เรารู้สึกผิดอะไรเงี้ยเออเพราะมันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันแต่คนอื่นที่คลิปที่ออกไปคนอื่นมันติดโพลิพายได้อันนี้ก็เข้าใจแต่ก็อยากให้ เราก็เลยอยากออกมาแถลงว่าไม่ใช่แถลงออกมาแบบไลฟ์มาบอก ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันให้ได้มากที่สุดครับ
ได้เคลียร์กับเจ้าของคลิป เขาอาจจะ
เขาเขาทักมาขอโทษแล้วครับเขาทักมาทักมาขอโทษนะ
อืม
เขาก็ไม่ผิดนะเอาจริงแล้วอ่ะเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใคร
อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ต
ครับ
เห็นว่าซ้อมหนัก
ก็หนักอยู่สำหรับผมน่าจะใช้ energy เยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเราไม่ได้ถนัดร้องด้วยถนัดเต้นด้วยแต่เราก็จะทำสุดความสามารถในเลเวลในการพัฒนาตัวเองของเรา
ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่าพี่ซีไปทั้งเรียนร้องเรียนเต้นเพิ่มเลย
ครบเลยฮะ
เพราะอะไร
จริง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยาก อยากร้องในสไตล์ที่มีความแบบ โน้ตที่มันมี dynamic มากขึ้น มีลูกคอลูกเอื้อน มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ลายเต้นที่มันต้องแบบว่า ชัดขึ้นหรือเก็บท่ามากขึ้นหรืออะไรเงี้ยพวกนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมให้มากที่สุดครับผม
ก็คือจะเรียนจนจบสุดท้ายจนถึง
ใช่เลือดหยดสุดท้ายเลยครับ
จริงเหรอ
เรียนมันต้องเรียนฮะแต่เราก็รู้สึกนะว่าเออร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่า คือผมอะไม่เคยซ้อมเต้นทุกวัน แล้วก็มันล้มลุกคลุกคลานมันมีหลายท่าท่าที่เราไม่เคยเต้นมาก่อนมันเยอะ แล้วเราเต้นทุกวันอะไรเงี้ยเออมันก็เลยรู้สึกว่าแต่เรา cool down ทุกวันนะเขาบอกว่าเวลาก่อนเต้นเราก็ต้องแบบ warm พอเต้นเสร็จเราก็ต้อง cool down ไม่งั้นกล้ามเนื้อจะอักเสบอย่างเงี้ยเออก็พยายาม cool down ทุกวันนะ save ร่างกายให้มีชีวิตรอดในวันที่มา
เดี๋ยวนะ มันมีท่ายากกว่าที่เคยทำไหม
มันมี
เพราะว่าเมื่อกี้พูด
ท่ายากผมทำแว็บกับคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วคืออุ้มหนูขึ้นมา โคตรยากสำหรับผมเพราะว่ามันเราต้อง save ซึ่งกันและกันด้วยต้องไว้ใจซึ่งกันและกันด้วย
อ่า
อันนี้ก็จะมีเยอะเพราะว่ามันเป็น Crazy in Love
อันนี้จะไม่ได้แค่
มันก็จะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรความใกล้ชิด touch my body อะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะว่าคราวที่เราก็อุ้มแล้วนะพี่ซีถ้าคราวนี้
ครั้งนี้หนูจับเฮียโยนไป
ถ้ามากกว่าอุ้มมันคืออะไรคะ
มันก็มีท่าเต้นคู่เยอะขึ้นดีกว่าครับผม
อ่า
มีเพลงอะไรที่พิเศษสำหรับแบบ
เพลงอะไรที่พิเศษจริงๆเราชอบ playlist list เพลงในคอนเสิร์ตนี้มากกว่าครั้งที่แล้วครับผมเรารู้สึกว่าเชื่อว่าเพลงทุกเพลงอ่ะ ทุกคนอ่ะรู้จักแล้วก็เป็นเพลงที่ส่วนตัวผมชอบด้วยหนูชอบด้วยแล้วก็เอามา mix มาร้องกันแล้วก็หาเพลงที่เข้ากับ part นั้นให้มันดูกลมกล่อมมากที่สุดด้วยครับอย่าง
มี มีแบบตอนที่เลือกเพลงคือเนี่ย ว่าแบบว่าอยากได้สไตล์แบบไหน
ยากมากเลือกยากมากเพราะว่าบางบางเพลงที่เราอยากร้องมันดูไม่เข้ากับ part นั้น เราก็ต้องหา choice อื่นมาเพราะเพลงมันมีเป็นล้านล้านเพลงมีทั้งไทยสากล เอ่อภาษาอื่นอีกอะไรเงี้ย
นี่คือเพลงมีกี่ภาษาในในคอนเสิร์ตเนี้ยเตรียมไว้กี่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอติดตาม
เพราะว่าเท่าที่พูดนี่คือแบบว่า
แน่นอนมีภาษาไทย และภาษาอังกฤษ
อ๋อเหรอเหรอมีภาษาอื่นอีกปะ
มีภาษา ก็ต้องรอติดตาม
อ่า
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมง
จริงๆผมบอกว่าวันไหนว่างสามารถลงเรียนลงซ้อมเต้นให้ได้เลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากทำให้มันออกมา smooth ที่สุดเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่เราโฟกัสอะทำคอนทีมัน flashback ไปว่า เราต้องจำท่าเต้นมีเนื้อเพลงด้วยมีร้องด้วย blocking อีกหลายอย่างอะไรเงี้ยเออก็พยายามให้ผ่อนคลายมากที่สุด
คุณแบ่ง
ภาพค่ะภาพภาพเท้าเมื่อวาน แฟนแบบกำลังพยายามแบบเอ๊ะเท้าใครบ้างนะเออใกล้ๆอะไรยังไงบ้าง
ก็เอาจริงก็ในในในคอมเมนต์ก็มีคนเดาถูกเดาถูกบ้างเดาผิดบ้าง มีคนเชื่อมโยงว่าคนนั้นใส่แบบนั้นแต่ที่จริงไม่ใช่มันเป็นเรื่องบังเอิญก็มีอะไรเงี้ย
เรา ส่วนใหญ่ รองเท้าอาจจะเหมือนกัน
รองเท้าจะเหมือนกันเพราะว่ารองเท้าไม่ได้มีคู่เดียวในโลก ก็คิดในใจปุ๊บเทียบละอ่าคิดว่าใช่สิไม่ใช่
คืออันนี้เราเลือก ยืนยันว่ารองเท้าเซตนั้นคือเกรซรับเชิญของเรา
ไม่รู้
เขามาเป็นอะไรอ่ะเขามาเป็นแบบแพ็ครวมมาหรือว่าแยกๆกันมา
มีหลายแบบ
ทำไมถึงเลือกเซตนี้
อะไรนะครับ
ทำไมถึงเลือกเกรซเซตนี้
ลองถามเลยครับ
ใช่ใช่หรอกค่ะเพื่อหลุดเพื่อหลุด
อ่าถ้าให้รวมเนี่ย
ถ้าหลอกถามเธอต้องไม่รู้สิพี่ซี
ถ้าให้รวมคอนคอน คอนนี้เกต เกิน เอ๊ะนับยังไงดีอะ
รอไว้
ถ้าถ้าให้รวมจำนวนคนเนี่ยเกินห้าคนไปแน่นอน
มันต้องห้าคนอยู่แล้วเพราะอะไรมันก็เกินอยู่แล้วพี่ซี อันนั้นเขามามามาอันนั้นคือเซตเดียวหรือว่ามาหลายเซต
แล้วแล้วคิดเหรอว่าเท้าบางคนจะเป็นเท้าจริง เฮ้ยมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกัน เฮ้ยมาถ่ายเพิ่มเร็วมาถ่ายเพิ่มเร็ว
อ่ะคือคือเราหลอกเหรอเราสับขาหลอกเหรอ
ไม่รู้
ไป T-Pop ปะ
T-Pop ไหม ต้องถามหนู
ไม่อ่ะ
เป็นเสาหลักสะโพกไหมคะ
อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
จะจะจะมีแบบว่ามาเป็นแบบแข่งกับพี่ซีมาแข่งกับหนูไหมมา battle กันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่คิดแข่งกับใครเลย ตอนนี้ผมแข่งกับตัวเองฮะแข่งกับตัวเอง
เอาก็เขาต้องหาคนที่แบบว่าหาพวกแบบเจนหนูมาแข่งไงมา battle ไง
ผมหวังว่าจะมี
เฮ้ย เห็นยัง
เจอ guest คือเราอะซ้อมกับ guest ครบทุกองค์แล้วครับผม
เขาทุกวง
ครบทุกองค์หมายถึงว่าครบทุก guest แล้ว
อ๋อแปลว่า
เราเจอหน้าเราเจอหน้าเจอตากันครบแล้ว
แปลว่าแต่ละ part ก็มี guest แต่ละ part เงี้ยเหรอ ไม่ต่อ
ก็ก็ต้องใช่ครับผม
เออ
ไม่มารวมกันปั้งเดียวหรอก
แล้วลูกอะคะ
ใช่ ลูก
ลูกสอนได้ไหม
ลูกซน คลอดแล้ว
เออ จะได้เห็นในคอน
แต่เป็นคลอดเป็นภาพนิ่งอยู่ อาจจะได้เห็นตัวเป็นๆ
ในคอนเสิร์ตจะได้เห็นเลยเซอร์ไพรส์เลย
ใช่ ผมยังไม่เห็นเหมือนกัน
แต่ในคอนเสิร์ต
มีเตรียมไว้ part ไหน part ไหน
อะไรนะครับ
part ไหนคะสำหรับลูก
ผมคิดว่าน้องซนน่าจะมาสัก part หนึ่งครับผม
เออ
ไม่อาจจะเป็นแสดงโชว์คู่หนูไปทุกเพลงเลย
อ่า
น้องโซนกับนูนิว ส่วนเรานั่งดู
อ๋อไม่ปล่อยไม่รู้
นะ
ถ้าอย่างนี้
ไปไหมฮะฝากพี่พี่สื่อไปด้วยฮะวันนั้น
อ่ะวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ Impact Arena ครับผมรับรองว่าใครที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตเราจะสนุกแน่นอนคุ้มค่าบัตรแน่นอนเพราะว่าคอนเสิร์ตเรา
เออ
ไม่ใช่คอนเสิร์ตธรรมดาเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตวาไรตี้ครับผม มีครบรส
อ่ะ ยังซื้อบัตรได้ที่ไหนหรือว่า
ยังยังมีบัตรอยู่ครับผมบัตรออนไลน์แล้วก็มีบัตรบัตรสตรีมมิ่ง
หน่อยนิดหน่อย
อ๋อมีสตรีมมิ่งอ่ะโอเคค่ะ
ใช่
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เกสใครให้ทาย
ขอ insert แบบนึง
พี่ซีวันนี้หิว
นะคะ
อะไรครับ
วันนี้หิวไหม
วันนี้หิวไหม วันนี้หิวเราซื้อหมูปิ้งมาแล้วก็ลืมกิน
อ่ะ
อ่ะถ่ายภาพนิ่ง
พี่ตูนคะเสร็จแล้วค่ะพี่ตูน
ไม่เห็นมีใครห้อยห้อยเลยวะ
อ่ะค่ะพี่ซีกล้องสุดท้ายนู่นก่อนเลยค่ะพี่ตูนยกมือครับ
พี่ตูน อยู่ไหนครับพี่ตูน
พี่ตูนยกมือครับ
โอเค
ใส่ไม่ดีแล้วเรา
ค่ะ
แล้วผมเพิ่งเห็นว่าแฟนคลับไปโพสต์แล้วแบบตอนแรกผมอ่านจริงจังมากเอาสุดท้ายอ๋อ
ตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ตกใจตอนแรก เรื่องอะไรวะอะไรเงี้ย
โอเคกดกดหยุดยัง
เกิดอะไรขึ้นมานะ
ต่อกล้องนี้กล้องนี้
ได้ครับ
พี่ซีคะขอลูกขอภาพนิ่งหน่อยคะเดี๋ยว
เออเออ
ลูกชิ้นเผื่อเดี๋ยวลูกชิ้นเผื่อมาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
พี่ตูนครับ
ครับผม มันเป็นท่าของสมจิต
ใช่ใช่
จริงใช่ไหม
มันมันนานแล้วอะ นานทอดอีกรอบ
ผมไม่รู้ว่ามานานอ่ะแต่ผม
นานทอดอีกรอบ ไปที่ไปที่